คลิปนี้ต้องขออวยยศความหล่อของสองหนุ่มสุดฮอตไบร์ทวชิรวิชญ์และวินเมธวินค่ะ เพราะล่าสุดพวกเขาได้มีโมเมนต์ทำให้แฟนๆใจฟูกับการร่วมงานกันในงาน Vogue Gala สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ เรียกได้ว่าก็เป็นงานใหญ่อีกหนึ่งงานของวงการแฟชั่นชั้นนำของประเทศไทยค่ะสำหรับงาน Vogue Gala สองพันยี่สิบสี่ เพราะได้มีเหล่าซุปเปอร์สตาร์คนดังของเมืองไทย และเซเลบไปร่วมงานกันมากมายค่ะอาทิเช่นเบลล่ารานี เจมส์จิรายุซันนี่ โบเมลดา ใหม่ดาวิกา ไมค์ภาคภูมิ และอาโปค่ะ
รวมไปถึงหนุ่มกลัฟคณาวุฒิอีกด้วย และแน่นอนว่าคนหล่อระดับโลกอย่างไบรท์ก็ต้องถูกเชิญมาด้วยทำให้แฟนๆ ได้เห็นลุคของหนุ่มแว่นสุดเท่มีสไตล์ แต่งานนี้ก็ได้เกิดโมเมนต์ที่ดีต่อใจเพราะในงานนี้หนุ่มสุดหล่อระดับโลกอีกหนึ่งคนอย่างน้องวินเมธวินก็มางานด้วยค่ะ
ขึ้น
โดยเฉพาะซีนที่ไบรท์กับน้องวินยืนอยู่ด้วยกันหน้า backdrop แล้วไบรท์ก็บอกช่างภาพว่าถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมครับ เชื่อว่าแฟนๆ ชาวด้อมไบรท์วิน ดีใจจนน้ำตาแทบไหลแล้วค่ะ เพราะโมเมนต์คู่นี้หายไปนานแสนนาน มีมาให้เห็นแล้ว ดีต่อใจ ใจฟูกันไปสุดๆค่ะ
ติดเลย ตั้งเลยโอเคพอพร้อมครับหนึ่งสอง เรียบหนึ่งสอง นะครับ ผมพร้อมครับหนึ่งสองหนึ่งสองนะครับผมพร้อมครับ
แค่นั้นก็ยังฟินไม่พอค่ะ เพราะไบรท์ก็ยังลงภาพใน ไอ จี Story นั่งร่วมโต๊ะกับน้องวิน และมีเพื่อนซี้กลัฟคณาวุฒิเป็นสักขีพยานอีกด้วย ทั้งสามหนุ่มยังไปถ่ายแบบประชันความหล่อในเฟรมเดียวกันอีกด้วยค่ะ ส่วนเหล่าแฟนคลับก็ขอประกาศความคิดถึงที่มีต่อไบร์ทวินโมเมนต์วีดโมเมนต์ของเขาทั้งคู่
แชร์โม
จนทำให้ตอนนี้แฮชแท็กไบร์ทวินมาแรง จนฮอตติดเทรนด์ X ไปแล้วค่ะ
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ